สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง EP นี้เป็นหนังสือเล่มที่มีชื่อว่า กลยุทธ์จิตวิทยาเหนือชั้นของโจโจ้ เทคนิคจิตวิทยาของโจเซฟ เพื่อเปลี่ยนคำว่าไม่เป็นใช่นะครับ ซึ่งเป็นจิตวิทยาที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือบางครั้งเราอาจกำลังใช้จิตวิทยาเหล่านี้อยู่นะครับ จึงอยากให้ฟังนะครับ เพื่อ จะได้นำเทคนิคจิตวิทยาต่างๆ เหล่านี้ไปปรับใช้ ผมเชื่อนะครับว่าจะมีประโยชน์อย่างแน่นอน ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ เปลี่ยนใครก็ตามให้กลายเป็นมิตร ตอนที่ 2 กลยุทธ์ที่ 4 คนที่มีความซับซ้อนในตัว จะเป็นคนมีเสน่ห์ เดมอสเทนนิส นักพูดชาวกรีกโบราณ เป็นคนพูดไม่เก่ง ซ้ำยังเป็นคนพูดติดอ่างด้วย เขาเกลียดตัวเองจนทนไม่ได้ จึงพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัว เพื่อเอาชนะอาการติดอ่าง กระทั่งสร้างชื่อเสียงในฐานะนักพูดได้ ถ้าเดมอสเทนนิสไม่ติดอ่าง จะสามารถเป็นนักพูดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เซอร์ซินเป็นคนมีปม ด้วยความที่ตัวเองหน้าตาขี้เหร่ แต่เขาได้ขัดเกลาทักษะในการพูดและการแสดงออกเพื่อชดเชยเรื่องหน้าตา จนในที่สุดก็ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดีโอซึ่งโตมากับแม่ที่เป็นคนยากจน แม้จะลำบากยังถูกเรียกว่าสุภาพบุรุษแห่งวงการม้าแข่งของอังกฤษ เพราะต่อต้านชาติกำเนิดของตัวเองอย่างรุนแรง เพราะมีปัญหานี่แหละ เราจึงพยายามเอาชนะมัน ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการชดเชยข้อด้อย คนเราพยายามกระทำในด้านอื่น เพื่อมาทดแทนความอ่อนแอของตัวเอง ความรู้สึกนี้แหละ ที่จะทำให้คนมีเสน่ห์และโดดเด่นต่างจากคนอื่น ฉันไม่ชอบตัวเองที่หน้าเหมือนมันฝรั่ง กรณีนี้แทนที่จะมุ่งทำตัวให้ดูเท่ ลองพยายามทำตัวตลกโปกฮาให้คนอื่นชอบดูบ้างนะครับ แม้จะเป็นดาวตลก แต่หากเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีแบบสุดขีด ไม่ว่าใครก็เกลียดไม่ลง คุณอาจไม่สามารถกลายเป็นคนเท่ กระนั้นก็สามารถเป็นที่รักของคนอื่นได้ นักแสดงที่ปรากฏในภาพยนตร์และละครต่างๆ หล่อไปหมดเสียทุกคนหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ มีนักแสดงนักร้องมากมายที่หน้าตาเป็นเอกลักษณ์ แต่หากเรามีปมหรือรู้สึกต่ำต้อย ให้เปลี่ยนมันเป็นพลังงานในการพัฒนาตัวเอง กลัดกลุ้มไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เปลี่ยนความรู้สึกต่ำต้อยให้กลายเป็นพลังงานสร้างสรรค์ดีกว่า คนหลงตัวเองที่คิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่ทั้งฉลาดหน้าตาดี perfect ไปหมดทุกอย่าง ไม่มีทางเป็นที่ชื่นชอบ ไม่ว่าใครก็คงมีเรื่องที่ไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเอง แต่เราสามารถขัดเกลาในจุดอื่น เพื่อกลบมันได้ เมื่อนั้นเราก็จะเปล่งประกายเจิดจ้ากว่าใครเป็นเท่าตัว หากทำเช่นนี้ คุณก็สามารถเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้มากกว่าเดิม กลยุทธ์ที่ 5 กล้าที่จะบอกเล่าถึงโชคร้ายของตัวเอง มีคำกล่าวว่าความโชคร้ายของคนอื่นรสชาติเหมือนน้ำผึ้ง เมื่อฝ่ายหนึ่งเผชิญกับความโชคร้ายอีกฝ่ายจะคิดว่า ค่อยยังชั่วที่ตัวเราไม่พบเรื่องแบบนั้น จึงทำให้เขารู้สึกมีความสุข ถึงอย่างนั้นประโยคโชคร้ายของคนหนึ่งคือความสุขของอีกคนก็แสดงให้เห็นความจริงอีกด้านหนึ่ง ผมจะแนะนำเทคนิคในการทำให้อีกฝ่ายมีความสุขจากการนำหลักจิตวิทยานี้มาใช้ประโยชน์ครับ แม้จะโกหกก็ไม่เป็นไรขอแค่บอกเล่าถึงความโชคร้ายของตัวเอง เบื้องหน้าอีกฝ่ายจะใช้คำพูดอ่อนโยน แย่จังเนอะ ขณะที่ในใจกลับยิ้มแย้มอย่างพอใจ ฉันถูกแฟนทิ้ง เมื่อเช้านกขี้ใส่หัวด้วย ถูกคนที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องลูกค้าด่าเปิดเปิงเลย ตอนที่ได้ยินเรื่องพวกนี้อีกฝ่ายจะมีความสุข ความรู้สึกเป็นสุขของคนเราเกิดขึ้นโดยการเปรียบเทียบกับผู้อื่นดังนั้นหากกล้าที่จะประจานและขายตัวเอง จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าสถานการณ์ของตัวเองนับว่าค่อนข้างดีจึงรู้สึกมีความสุข กลยุทธ์ที่ 6 ไม่สนใจสายตาผู้อื่น เมื่อสายตาของคนรอบข้างจ้องมองมาที่เราจะพบว่าบางครั้งจู่ๆก็เกิดทำไม่ได้ขึ้นมา แม้จะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ควรทำพฤติกรรมนี้เรียกว่าปรากฏการณ์คนมุง อย่างไรก็ตาม คนเราจะยับยั้งชั่งใจในการทำดีเมื่อถูกคนอื่นจ้องมองเช่นกัน สมมุติว่ามีคนนั่งกางขาอยู่บนรถไฟที่เต็มไปด้วยผู้โดยสาร เขากินพื้นที่นั่งถึง2ที่มีคนอยากจะนั่งก็นั่งไม่ได้แต่กลับมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สนใจปัญหานี้ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คำตอบเพราะคนอื่นมองอยู่ไงนะครับ ด้วยความที่กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราเลยไม่กล้าทำอะไร ผมคิดว่าโดยพื้นฐานแล้วการให้ความสนใจกับคนที่ก่อปัญหาเป็นเรื่องดี ทว่าเมื่อมีพยานรู้เห็นเรากลับไม่กล้าลงมือทำอะไร คอนสเตนซา อับบาเต จากมหาวิทยาลัยปาเลโมในอิตาลีจงใจให้ผู้หญิงซึ่งเป็นหน้าม้าทำหนังสือในมือหล่น แล้วดูว่าจะมีใครช่วยเก็บหรือไม่ ผลก็คือเวลาไม่มีใครอยู่รอบข้างประมาณ 25% จะยื่นมือมาช่วย และสัดส่วนจะลดลงเหลือเพียง 5% เท่านั้นเมื่อมีคนร่วมรู้เห็นในเหตุการณ์ ปรากฏการณ์คนมุงส่งผลค่อนข้างมากเลยทีเดียวเมื่อมีคนมองไม่รู้ทำไมเราจึงสูญเสียความกล้า แต่ลองตะโกนให้กำลังใจตัวเองดังๆฉันไม่แคร์สายตาคนอื่นหรอก แล้วลงมือกระทำอย่างที่ใจอยากทำดูนะครับ แม้จะมีผู้คนอยู่รอบตัว ก็มองข้ามพวกเขาเสียเถอะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจคนอื่น และทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้อง ถ้ามัวลอบสังเกตสีหน้าคนอื่น เวลาจะขยับตัวทำอะไร ก็กลายเป็นชะงักชะงัน ดังนั้นพยายามอย่ามองเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งจะทำให้ปรากฏการณ์คนมุงส่งผลกระทบน้อยลงตามไปด้วย กลยุทธ์ที่ 7 ให้คิดว่าถ้าเป็นเราที่ยืนอยู่ในจุดนั้น เวลาทะเลาะกับใคร คนส่วนใหญ่มักจะคิดในแง่มุมของตัวเอง เนื่องจากคุณตีความสิ่งต่างๆ จากมุมของตัวเอง ตามความสะดวกใจของตัวเอง จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะนำไปสู่บทสรุป ฉันไม่ผิดสักนิด หรือทั้งหมดเป็นความผิดของหมอนั่น ผลก็คือสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้การทะเลาะนั้นยืดเยื้อเอาได้ง่ายๆ รวมถึงทิ้งปมขุ่นเคืองไว้ในใจกับความสัมพันธ์นั้นด้วย แต่ถ้าคิดในมุมของอีกฝ่ายล่ะครับ จะเป็นยังไง เมื่อตระหนักได้ว่าจริงๆแล้ว ต่อให้เป็นฉันก็อาจจะรู้สึกแย่เหมือนกัน ความโกรธที่มีต่ออีกฝ่ายก็จะไม่มากมายขนาดนั้น และคิดว่าน่าจะยอมอภัยให้กันได้ ลิซ่า ฮอตสัน จากมหาวิทยาลัยลาโทรบในออสเตรีย เรียกวิธีคิดจากมุมมองของอีกฝ่ายว่า การมองจากจุดยืน หรือมองมุมของอีกฝ่าย เธอชี้ให้เห็นว่าแม้ความสัมพันธ์จะแย่ลงในช่วงเวลาหนึ่ง แต่คนที่มีทัศนคติเช่นนี้ จะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้อย่างรวดเร็ว นักศึกษาที่กำลังเรียนด้านสังคมสงเคราะห์ หรือการพยาบาล จะได้รับการฝึกอบรมโดยพันธนาการแขนขา ลองสัมผัสดูว่า บุคคลทุกทรภาพในชีวิตประจำวันจะไม่สะดวกขนาดไหน เพื่อให้นักศึกษาเหล่านั้นรู้ซึ้งได้ด้วยตัวเอง หากเคยถูกพันธนาการทำให้แขนขาขยับไม่สะดวก ก็จะเข้าใจความรู้สึกของผู้พิการได้อย่างดียิ่งขึ้น และบังเกิดความเห็นอกเห็นใจที่มาจากใจจริงๆ คุณผู้อ่านทุกท่านลองฝึกฝนขัดเกลาทักษะในการมองจากมุมมองของคนอื่นดูนะครับ สมมุติว่าเราเป็นเขา พยายามทำความเข้าใจว่าคนคนนั้นมีวิธีมองสิ่งต่างๆอย่างไร ถ้าฉันเป็นประธานบริษัทฉันจะรู้สึกอย่างไร ถ้าฉันเป็นลูกค้าฉันจะรู้สึกอย่างไร ผมแนะนำให้ลองคิดเช่นนี้ดู แล้วเราจะสามารถขัดเกลาทักษะ และทำให้ใครก็ตาม กลายมาเป็นแฟนคลับของคุณได้ การมองจากจุดยืนของผู้อื่นหมายถึง การคิดวิเคราะห์จากมุมมองของอีกฝ่าย คนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นสูง จะมีทักษะนี้ติดตัว โอเคครับ EP นี้ก็จบลงนะฮะ เนื้อหาค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียว อย่าลืมนำไปปรับใช้นะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ